สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาวาดสาวน้อยน่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ <laughs> ในเมื่อวาดไปสองแล้วก็วาดอีกสักคนหนึ่งนะครับ <laughs> เพื่อให้เกิดความน่ารักสถิตอยู่ในฝีมือของผมนะครับ ก็ในเมื่อผมอุตส่าห์วาดไปแล้วสองนะครับ เพื่อไม่ให้ลืม วิธีการวาดความน่ารักนะครับ ก็ต้องวาดซ้ำอีกสักตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ เวลาฝึกก็ต้องแบบนี้นะครับ วาดซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้นะครับ ก็สาวน้อยที่ผมจะเอามาวาดคราวนี้ก็จะเป็นเฮเลน่านะครับ นี่ก็เป็นสาวน้อยที่น่าสงสารนะครับ เพราะว่า เธอนั้นตาบอดนะครับ นี่ครับ ผมเลยต้องวาดแว่นก่อนเลยครับ นี่กงทรงกลมใหญ่ ๆ เลยครับ แต่ข้อดีคือตัวนี้จะวาดง่ายหน่อยคือตรงไม่ต้องวาดลูกตานะครับแต่จะยากตรงที่วาดเป็นแว่นแทนนะครับแว่นก็จะทรงกลมๆเลยครับ พยายามวาดให้มันทรงกลมนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ก็ให้มันดูว่ามันกลมแล้วกันนะครับ เอาให้มันกลมที่สุดนะครับ <laughs> ก็ character ตัวนี้ก็เป็น character ที่น่าสงสารนะครับ เพราะว่าเป็นโรคเลือดคั่งในสมองนะครับ แล้วถึงกับขนาดทำให้ตานั้นบอดสนิทเลยทันที ก็เป็นเด็กสาวที่น่าสงสารนะครับ ก็รู้สึกจะบอดมาตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะตาบอดนะครับ แต่สิ่งที่สาวน้อยคนนี้ได้มากลับเป็นตาทิพย์นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ครับวาด แว่นตาก็เป็นกากบาทเช่นกันเลยนะครับเพราะว่ามาจากเรื่องเดียวกันเลยครับ ก็คือ Identity V นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตาก็จะเป็นคล้ายๆเม็ดกระดุมนะครับ ส่วนตัวนี้ตาบอดก็จริง แต่แว่นก็ยังเป็นเม็ดกระดุมเช่นเคยนะครับ <laughs> และนี่ก็คือเส้นหน้าผากนะครับเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เส้นกะโหลก เป็นการทบทวนฝีมือเราด้วยนะครับ ว่ายังจำการขึ้นโครงแบบเดิมได้ไหม เพราะว่าผมก็ทำมาหลายคลิปก็ทำคล้ายๆเดิมตลอดเลยครับ <laughs> การมีเส้นกะโหลกก็เพื่อกำหนดตรงนี้นะครับ ผมด้านหน้านะครับนี่ อันนี้ก็จะหวีเป๋นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปัดไปข้างนึงประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะวาดผมด้านข้างนะครับ ก็มีปอยนิดนึงเพื่อให้มันมีความน่ารักนะครับ ส่วนผมของเฮเลน่าก็จะเป็นทรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บ๊อบแบบม้วนๆนะครับแบบนี้ นี่ครับ เวลาวาดทรงผมก็วาดเป็นก้อนๆแล้วตวัดไปตวัดมาอย่างนี้เลยครับนี่อย่างนี้ มันจะได้ดูพลิ้วไหวนะครับ นี่อารมณ์เหมือนมีลมพัดแล้วก็ม้วนอะไรเงี้ยเพื่อความ เป็นธรรมชาตินี่ครับ ก็อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ก็วาดลงมาเป็นก้อนก่อนแล้วครับ แล้วก็ซอยเส้นไปครับนี่แล้วก็ค่อยโค้ง ตวัดให้เป็นธรรมชาตินะครับ เส้นเดียวขีดมาเลยครับ นี่ ไม่ต้องกลัวพลาดอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าเรากำลังสเก็ตอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องสวย <laughs> แล้วนี่ก็คือหมวกนะครับ character ตัวนี้เขาใส่หมวกนะครับ นี่ ใส่หมวกคล้ายๆหมวกคาวบอยนะครับใส่ไปนี่ ประมาณนี้ครับ วาดหมวกก็ไม่ได้วาดยากนะครับ นี่คือปีกหมวกนะครับประมาณนี้ ต่อไปเราก็วาดหมวกแล้วครับนี่ ก็ติดตัวหนีบเช่นเคยนะครับเดี๋ยว <laughs> ที่เหลืออะไรที่อยู่ตรงตัวหนีบมันบังเดี๋ยวผมค่อยไปเติมนอกรอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่ อันนี้ก็จะให้มันเป็นรอยตะเข็บนะครับ รอยตะเข็บของตุ๊กตานะครับเป็นหมวกตุ๊กตานี่ ประมาณนี้ แล้วนี่ก็จะเป็น หมวกมันขาดนะครับ ก็จะมีสำลีหลุดออกมาบ้างนะครับนี่หมวกขาด ประมาณนี้ครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับไม่มีอะไร อะไรที่ตัวหนีบมันบังเอาไว้เดี๋ยวผมค่อยไปเติมทีหลังนะครับนี่ประมาณนี้ พอเราได้ หัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำการวาดโครงตัวนะครับส่วนโครงตัวก็ง่ายๆครับไม่ต้องวาดอะไรมากเพราะว่าตอนนี้หัวก็เต็มหน้ากระดาษผมแล้ว <laughs> ฉะนั้นก็ขึ้นโครงแบบง่ายๆครับสี่เหลี่ยมๆง่ายๆตีเส้นลงมาตรงกลางนะครับเพื่อกำหนดให้มันอยู่ให้มีเกิดความ balance นะครับของตัวนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับเส้นไหปลาร้าแล้วก็ขีด2เส้นครับเป็นรูปสี่เหลี่ยม แค่นี้เราก็ได้ตัวสาวน้อยแล้ว แล้วบริเวณคอก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปผมก็จะวาดแขนมันก็จะถือไม้เท้านะครับไม้เท้ากายสิทธิ์ครับ <laughs> รู้สึกตัวในเกมนี่เวลามันใช้ไม้เท้าตัวนี้เคาะนะครับปรากฏว่ามันสามารถที่จะแบบ เห็นทะลุเลยครับเหมือนกับมีญาณพิเศษมีตาทิพย์ครับสามารถเห็นทั้งตัว ผู้ล่าผู้ไล่จับอะไรได้หมดเลยนะครับ สามารถมองไกลได้มากกว่าคนปกติครับโอ้โหสมแล้วครับนี่ครับตาทิพย์ครับถึงตาจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ปรากฏว่ามีตาทิพย์ในใจสามารถเห็นไปไกลถึงเป็นลี้ๆเลยครับโอ้โหสุดยอดครับตัวนี้ไอตัวนี้น่าจะเป็นสายจี๊ดเลยนะครับ สามารถที่จะวิ่งหลบหนีหลบอะไรได้สบายๆเลย แล้วนี่คือนี่ครับ ไม้เท้ามันนะครับ ยามปกติก็จะเป็นไม้เท้าของคนตาบอดนะครับแต่ถ้าเคาะมาเมื่อไหร่นี่จะเป็นไม้เท้ากายสิทธิ์นะครับโอ้โหสามารถเหมือนเป็นเรดาร์โซด้า เป็นเรดาร์โซน่าของเรือดำน้ำได้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากอันนี้แล้วนี่ก็คือผ้าพันคอนะครับก็คล้ายๆผ้าพันคอลูกเสือนะครับก็พันไปครับนี่ประมาณนี้ง่ายๆครับ รายละเอียดตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะยากแค่ประมาณทรงผมนะครับ ทรงผมก็พยายามวาดให้มันริ้วๆๆแบบที่ผมทำนะครับ นี่ครับ ส่วนเสื้อก็เป็นเสื้อที่มีปกแบบนี้ครับ เหมือนชุดสูทนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเป็นรอยตะเข็บนะครับ ง่ายๆ ขีดๆอย่างนี้เลยครับ แต่ถ้าอยากให้สวยก็ขีดดีๆนะครับ ของผมนี่มันค่อนข้างจะร่วงนะครับ <laughs> นี่ครับ การวาดของผมจะเป็นการวาดแบบลวกก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไม่ค่อยจะ รายละเอียดอะไรดีมากมายนะครับ นี่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เสื้อมันแบบขาดนะครับ แล้วก็มีสำลีทะลักออกมานะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่แล้วมีรอยตะเข็บครับ นี่ก็คือแขนเสื้อนะครับแค่นี้ แล้วต่อไปก็อีกข้างหนึ่งนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ตัวละครของเฮเลน่านะครับ ผู้มีตาทิพย์นะครับ เดี๋ยวก็จะไปตัดเส้นแบบคร่าวๆกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ และนี่คือการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ปากกาเลยครับ <laughs> เพราะว่ารายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับ สามารถใช้ปากกาวาดได้สบายๆเลยครับ แต่ที่จะยากก็คือตรงเส้นผมเนี่ยแหละครับ เส้นผมเวลาเราตวัดเราก็พยายามตวัดเส้นเดียวเลยนะครับ มั่นใจแล้วก็ตวัดเลย ส่วนแว่นก็ค่อยๆเล็มนะครับ อย่าไปตวัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่กลม <laughs> ส่วนเส้นผมนี่ก็ตวัดเลยครับ ขีดๆตวัดเลย ผมมันจะดูผิวไหวผิวสลวยนะครับ เหมือนยาสระผมทำให้ผมนุ่มสลวยนะครับ <laughs> นี่ครับ แล้วก็เติมๆไปครับไม่มีอะไรยากครับ แค่นี้เราก็ได้เฮเลน่าฉบับตัดเส้นคร่าวๆแล้ว แล้วค่อยไปตัดเส้นจริงๆ เพิ่มรายละเอียดที่เราชื่นชอบได้ตามใจเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นใครไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับ เกอิชานะครับ ก็ในเมื่อสาวตาบอดนี่มันค่อนข้างจะเป็นสายจี๊ดนะครับ สามารถวิ่งหลบหนีอะไรได้เหมือนหนูนะครับ ฉะนั้นการที่จะจับตัว สาวน้อยเฮเลน่าได้คงไม่ใช่เรื่องง่ายครับ <laughs> ก็ต้องพึ่งตัวนี้นะครับ ก็คือเกอิชานี่เองครับ เพราะว่าค่อนข้างที่ผมได้ยินมาคือค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ แต่ประวัติก็น่าจะแสนเศร้าเหมือนเช่นกันเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจเลยครับว่าเกมนี้นี่ทำไมประวัติ <laughs> แต่ละตัวนี่ค่อนข้างจะรันทดมากเลยนะครับ แล้วส่วนตัวนี้นี่ผมก็จะวาดเป็นสไตล์ของผมเลยนะครับ ก็จะเป็นลูกตาสวยๆหวานๆแบบนี้นะครับ ผมจะทำให้มันคมเข้มเลยครับ character ตัวนี้นี่ผมก็มีความรู้สึกคล้ายๆกับมุซันตัวผู้หญิงนะครับ ก็ค่อนข้างจะดุๆโหดๆแล้วก็ชุดออกมืดๆนะครับ นี่ตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ค่อนข้างจะดูลำบากหน่อยนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะวาดตัวเล็กนะครับ แล้วดินสอสีแดงผมก็ไม่ค่อยแหลมเช่นเคยนะครับ <laughs> ฉะนั้นเพื่อนๆก็จ้องให้ดีแล้วกันนะครับ <laughs> นี่ครับก็ประมาณนี้ครับตา ถ้าดูไม่ชัดเดี๋ยวค่อยไปดูตอนตัดเส้นแบบคร่าวๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าผมวาดแบบไหนนะครับ ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็เช่นเคยนะครับก็วาดเส้นหน้าผากนะครับ เวลาวาดเส้นหน้าผากก็ให้มันโค้งเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่เปิดหน้าผากนะครับ ถ้าเปิดหน้าผากก็จะ พยายามวาดให้มันโค้งๆนะบริเวณหน้าผากมันจะได้ดูสวยงามนะครับแล้วนี่ก็เป็นปลอยผม ด้านหน้าที่จะ ออกมาแบบสวยๆสัก2เส้นนะครับประมาณนี้ ลงมาตวัดลงมา2เส้นนะประมาณนี้เลย แล้วก็ เป็น ทรงแบบทรงญี่ปุ่นนะผู้หญิงญี่ปุ่นเลย ก็คือมีผมหนาๆใหญ่ๆเลยนะครับ รวบไปด้านบนนะครับนี่แล้วก็ไปด้านหลัง นี่มันก็จะบานๆอย่างนี้เลยครับ หนาๆบานๆ แล้วก็จะมีที่รัดผมตรงนี้นะครับตรงข้างบนด้านหลัง นี่ครับ ส่วนผมอันนี้มันก็จะแบบทับหูด้วยเลยนะเพราะว่าเป็นการเอาผมนี่รวบทั้งหมดแล้วก็บังที่หูแล้วก็ไปไว้ข้างหลังด้านบนนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้คือหูมันจะไม่เห็นหูเลยครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาวาด body กันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราวาดหน้าเสร็จแล้ว body ก็เหมือนเคยนะครับพยายามลากให้คล่องนะครับก็คือสี่เหลี่ยมนะประมาณนี้เลยครับนี่แค่นี้เราก็ได้ตัวแล้ว แล้วนี่ก็คือเส้นเอวนะครับ ลากเอวได้แล้วก็จะเป็นเส้นสะโพกนะครับต่อลงมาเลยนี่ จากนั้นก็เป็นกางเกงในนะครับจริงๆจะวาดก็ได้ไม่วาดก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้มันใส่กิโมโนนะครับยังไงก็มองไม่เห็นอยู่แล้วแล้วก็ขานะครับก็วาดคร่าวๆง่ายๆเลยครับ <laughs> เพราะว่ามันมีกิโมโนบังใหญ่ๆอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่ได้ยืนฉีกขาอะไรมากมายเป็นยืนเป็นขาตรงนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็วาดนี่ครับ แขนท่อนบนกับแขนท่อนล่างเลยครับประมาณนี้ จะให้ทำมือแบบอย่างนี้ครับกำลังแบบจับพัดอยู่นะครับ นี่แล้วนี่นิ้วก้อยครับนิ้วนางนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้นะครับประมาณนี้แล้วนี่ก็จะเป็น พัดนะครับ นี่วาดพัดก่อนนะครับนี่ ประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วนี่ก็เป็นพู่นะครับพู่ของพัดมัน แล้วนี่ก็เป็นมืออีกข้างหนึ่งครับที่จับพัดอยู่ก็นิ้วกลางนิ้วชี้ครับประมาณนี้ นี่ครับมือ นี่ก็เป็นมืออีกข้างนะครับแขนท่อนล่างแล้วก็แขนท่อนบนนะครับลากออกมาเชื่อมกันเลยครับแบบนี้ง่ายๆเลยครับ แค่นี้เราก็ได้โครงตัวเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เติมรายละเอียดเพิ่มได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เรามีโครงตัวที่ค่อนข้างจะแม่นยำสวยงามแล้วครับ <laughs> จากนั้นเราก็วาดเสื้อผ้าใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นญี่ปุ่นโบราณนะครับก็เป็นกิโมโนนะครับแต่ที่แปลกคือตรงนี้แหละครับมันจะแหลมๆเหมือนปกคอเสื้อนะเหมือนแดคิวล่าครับนี่ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มีผมนี่คือผมด้านหลังนะครับก็จะมียาวๆมา2เส้นนะครับ ก็เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาวาดแขนก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะวาดให้ไหล่มันตกมานิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็ใส่กิโมโนครับนี่ประมาณนี้ ก็วาดรอยยับ นี่ทิ้งลงมาอย่างนี้แล้วก็ ก็จะเป็นแบบแขนเสื้อที่มันยาวๆนะครับประมาณนี้เอายาวอย่างนี้เลยแล้วกันประมาณนี้ครับนี่ แล้วนี่ก็เป็นรอยพับรอยยับนะครับ การวาดรอยยับก็วาดขีดๆตามที่เราต้องการนะครับอยากให้มันยับตรงไหนส่วนใหญ่จะยับตรงบริเวณข้อพับนะครับ ส่วนที่เหลือก็ผมก็จะมั่วเอานะครับตามสัญชาตญาณ <laughs> แต่หลักๆก็จะเน้นตรงที่ข้อพับมันนะครับนี่ครับตรงบริเวณที่ผมล่างโครงเอาไว้แล้วเป็นข้อเวลามันพับแขนพับขา ระหว่างท่อนบนกับท่อนล่างนะครับผมก็จะมักจะมีรอยยับตรงบริเวณนั้นก่อนนะครับส่วนที่เหลือก็ขีดมั่วๆไปนะครับ นี่ครับแค่นี้เราก็ได้แขนเสื้อละ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นท่อนขานะก็จะเป็นกิโมโนเลยครับยาวๆไม่ต้องคิดมากนะครับนี่ครับก็จะเป็นสวดทรง จากหนาแล้วก็มาบางนะครับแล้วก็ค่อยบานออกไปนะครับนี่ครับ หนาแล้วก็บางแบบคอดลงมาแล้วก็ค่อยบานออกไปนะครับตรงบริเวณขา แค่นี้เองครับแค่นี้เราก็ได้ตัวนี้ละ นี่แล้วก็นี่ผมมันนะครับ นี่เป็น2เส้นครับเป็นจุดเด่นเลยมั้งเนี่ยนี่ ลากลงมาคร่าวๆครับแบบนี้ เติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับไหปลาลงไหปลาร้าครับใส่ไปครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสงสารครับเออิชาก็เนื่องจากว่าผมได้อ่านประวัติมาคือมีความรักแล้วเหมือนกับความรักไม่สมหวังนะครับ จากนั้นก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับ เหมือนกับเกอิชาคนนี้นี่ขอแค่จะเต้นรำ ทำอาชีพเต้นรำบริการลูกค้าแต่ปรากฏว่าเหมือนกับโดนดูถูกเกียดหยามนะครับแล้วอยู่ดีๆความรักก็ไม่สมหวัง แล้วสักพักหนึ่งก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับที่ผมกำลังจะวาด มันเหมือนกับตัวเกอิชานี่ไปเจอสแตนหรือมันกลายร่างได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ <laughs> ผมดูเหมือนสแตนเลยอ่ะ นี่ครับไม่แพ้โจโจเลยครับ <laughs> โจโจ นี่ครับมี stand เป็นคล้ายๆตัวหน้ากากญี่ปุ่นเหมือนปีศาจญี่ปุ่นนะครับนี่ ไม่รู้เป็น stand หรือว่าเป็นร่างแปลงอะไรสักอย่างนะครับนี่ ก็ไหนๆแล้วก็วาดคู่กันเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้ากากปีศาจนะคล้ายๆหน้ากากปีศาจแล้วก็นี่ก็มันก็จะคาบพัดนะครับ นี่ครับ พอมันคาบพัดนี่ผมก็เอ๊ะมันใช่ตัวเกอิชากายล่างหรือเปล่าเนี่ยครับ ไม่แน่ใจนะครับ ดูไปก็คล้ายๆนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีเขาด้วยนะครับมันก็จะเป็นเขาแบบค่อนข้างจะแหลมยาวเหมือนปีศาจนะครับ นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็ติดตัวหนีบเช่นเคยครับ <laughs> แล้วผมก็จะไปค่อยวาดทีหลังนะครับ มาวาดอีกข้างหนึ่งก่อนครับนี่ แล้วก็มีผมปอยหนึ่งเส้นหนึ่งอย่างยาวแล้วแบบนี้ แล้วทรงผมก็คล้ายๆกับเกอิชานะครับก็เป็นทรงญี่ปุ่นโบราณนะครับหนาๆเปิด นี่ครับ แบบผู้หญิงเลยครับนี่ ส่วนตรงที่ติดตัวหนีบนี่เพื่อนๆก็ไปดูผมว่าตอน ตัดเส้นแบบคร่าวๆได้เลยนะเพราะว่าตรงนี้มันติดตัวหนีบ เดี๋ยวค่อยไปไว้วาดที่หลังแล้วกันนะครับนี่ ไม่ยากครับ ตอนนี้เราก็ได้หน้าละหน้าของปีศาจแล้วนี่ ก็เติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้มันดูชัดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาตัดเส้นจะได้ไม่งง <laughs> จากนั้นเราก็ทำการวาดโครงตัวเลยครับ ก็เนื่องจากว่า character ตัวนี้มันพุ่งมาด้านหน้านะครับเวลาเราวาดเราก็ตัดเส้นตรงกลางแล้วก็เส้นซ้ายขวาก็พยายามแคบเข้ามานะครับ จากหัวไหล่ก็จะแคบมาถึงเอวเลยนะครับสองด้านให้มันแคบเข้ามา มันก็จะได้เหมือนกับพุ่งมาข้างหน้านะครับประมาณนี้แล้วนี่ก็เป็นแขนนะครับ ผมจะวาดมือมันตรงนี้ดีเลยหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เอาดีกว่าครับก็ขี้เกียจนะครับก็ <laughs> ในเมื่อมันหลุดจากกรอบแล้วก็ให้มันหลุดไปนะครับจะได้ไม่ต้องวาดมือครับ <laughs> เสียเวลาครับขี้เกียจคิด แล้วนี่ก็เป็นมืออีกข้างหนึ่งครับก็ประมาณนี้แล้วกันอยู่ตรงนี้ ก็ทำท่าแบบกำลังจะ ยังไงดีอะ แบบนี้แล้วกันครับนี่ นิ้วชี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วนี่ก็คือนิ้วกลางนิ้วนางนะครับแล้วนิ้วก้อยก็อยู่ติดๆตรงนั้นเลยครับประมาณนี้แล้วก็นี่เป็นกิโมโนนะครับก็จะ ยาวๆแบบนี้เลยครับ เส้นไหนมันดูบางๆเราก็ทำให้มันหนาขึ้นได้นะเพราะบางทีมันก็บางจน มือเราไปทับโดนบ่อยๆมันก็เหมือนกับเลือนลางนะครับทำให้มองไม่เห็นนะบางที แล้วนี่ก็เป็นชุดกิโมโนเช่นกันนะครับก็จะมีสายรัดนะครับเป็นเชือกครับก็ประมาณนี้ครับมั่วๆเลยครับนี่ พวกนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเวลาสเก็ตก็ไม่จำเป็นต้องสเก็ตให้มันแบบเต็มที่ 100% นะครับก็คร่าวๆให้รู้ว่าเราเป็นเชือกอยู่บริเวณตรงนี้ก็พอนะครับ เวลาสเก็ตเราก็ไม่จำเป็นต้องสเก็ตให้มันละเอียดทั้งหมดนะครับ แค่กะโครงร่างคร่าวๆได้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันลงตรงนี้แล้วเจ๋งก็ลองลงดูนะครับถ้าดูดีแล้วค่อยไปตัดเส้นอีกทีทีหลังนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นช่วง มันกำลังลอยนะครับไม่รู้มันมีขาหรือเปล่านะครับนี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับแค่นี้ ที่เหลืออยากจะเติมรายละเอียดตรงไหนค่อยไปตัดเส้นเอานะครับก็ชอบตรงไหนก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วนี่คือการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ก็ใครใช้ดินสอก็ใช้ดินสอได้นะครับส่วนใครอยากใช้ปากกาก็จัดเลยครับนี่ผมก็จัดปากกาตลอดครับ <laughs> นี่ครับ แต่พอตัดเส้นออกมามันก็ดูสวยน่ารักดีนะครับเนี่ย ผมกะจะวาดให้มันดูน่าเกรงขามเหมือนกับมุซันสักหน่อยครับแต่ว่าไปวาดมาก็รู้สึกเหมือนกับน่ารักครับ <laughs> ก็ดูดีนะครับเนี่ยโอเคครับก็ตัดไปนะครับอยากได้รายละเอียดตรงไหนก็ใส่ได้เลยครับตอนนี้ จัดไปถึงแม้ผมจะใส่รายละเอียดได้ไม่ครบหรืออยากจะไปเพิ่มทีหลังผมก็ไปเพิ่มทีหลังได้นะครับนี่ครับโอ้โหผมวาดปีศาจทีนะฝนมันก็เกิดอาการมืดมิดเลยนะครับท้องฟ้ามืดมิดฝนจะตกนะครับโอ้โหปีศาจนี้มันไอแรงมากเลย <laughs> นี่ครับภาพมันอาจจะดูมืดๆหน่อยนะเพราะว่าเมฆมันครึ้มกระทันหันเลยครับหลังจากที่ผมวาดตัวปีศาจตัวนี้นะครับ นี่ครับสุดยอดมากเลยภาพนี้ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมเสมอเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ